โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้ผมเองก็อยากจะมาแบ่งปันแนวคิดในเรื่องของความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ผมเชื่อหลายๆคนเคยได้ยินแล้วนะครับ ซึ่งยุคนี้เป็นยุคของการเงินจริงๆนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้ไว้นะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะบริหารเงินของเราแบบไหนนะครับ ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามหาเศรษฐีเรานะครับ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็ใช้นะครับ ที่ทำให้ท่านเนี่ยร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีทุกวันนี้นะครับ ก็คือทฤษฎีนี้เลยนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะนะครับ ต้องบอกเลยว่าทฤษฎีนี้นะครับ มีองค์ประกอบอยู่ 3 ปัจจัยที่สำคัญก็คือ 1 อัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่เราจะได้รับนะครับ แล้วก็ระยะเวลา นะครับ แล้วก็ 3 การนำดอกเบี้ยมาลงทุนเพิ่มนะก็คือการทบต้นนะครับ ยิ่งเมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ผลตอบแทนก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่ามันเป็นการทบต้นทบดอกลงไปนะครับ เรามาดูยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะสมมุติ เรามีกำไรแค่ต่อปีนะครับ 6% นะครับ ต่อปีนะครับ คุณลองนึกดูนะครับ เรามีเงินอยู่ประมาณ106 บาท 101 เอา101กลมๆแล้วกัน ปีที่ 1 คุณได้ 6 บาท นะครับ ปีที่ 2 คุณก็ได้มาเป็น112 บาท นะครับ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็เอาทบไปเรื่อยๆ ทบไปเรื่อยๆนะครับ เป็น 112.36 เห็นไหมครับ ปีที่ 3 ก็ได้ 119.10 ปีที่ 4 ก็ได้ 126 ก็ไปเรื่อยๆครับ ครบ 10 ปี คุณก็ได้ 179.08 นี่คือการเอากำไร ทบต้นไป แต่ถ้าเป็นรายเดือนล่ะครับ เห็นไหมครับ จากเงิน 100 บาทนะครับ กลายเป็น 179 บาท ภายใน 10 เดือน แล้วถ้าเป็นรายวันล่ะครับ เห็นไหมครับ จากเงิน 100 บาท 10 วันกลายเป็น 179 บาท เห็นไหมมันสุดยอดเลย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอัตราดอกเบี้ย หรือผลตอบแทนที่เราจะได้รับเนี่ย เราได้เท่าไหร่ ต่อวัน ต่อเดือน หรือต่อปีเท่านั้นเองนะครับ แล้วเราจะลงทุนกันแบบไหนล่ะ อันนี้สำคัญนะครับ ทีนี้ผมจะมายกตัวอย่าง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าช่องทางการลงทุนที่ณปัจจุบันถือว่าเป็นที่นิยมนะครับ มากมายนะครับ ก็หลายๆคนก็ ให้ความสนใจกันอย่างมากเลยนะครับ ก็คือตลาด Forex นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจมากด้วยระบบอินเทอร์เน็ตเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ที่ทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมต่อถึงกันหมด ทำให้ตลาด Forex เนี่ยเป็นที่แพร่หลายมากๆนะครับ แต่มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ทุกคนต้องเลือกดูดีๆแล้วกันนะครับ ที่ถูกต้องและปลอดภัยมันก็มีนะครับ ที่มันผิดนะครับ หลอกลวงก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก แต่ทีนี้ผมเอาที่สบายใจดีกว่านะครับ ที่มันถูกต้องนะครับ กับกลุ่มทีมงานที่เขาทำงานเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ ที่เน้นในเรื่องของ ปกป้องเงินต้นของลูกค้าจริงๆ แล้วเน้นการทำกำไร ซึ่งเป้าหมายเอาไว้ง่ายก่อน เป้าหมายในการทำกำไรเนี่ยขอแค่ 1% ต่อวันพอนะครับสมมุติคุณมีเงิน 100,000 บาทนะครับทำกำไรวันละ 1% นะครับแล้วเขาจะใช้หลอตในการออกออเดอร์เนี่ยแบบ MM เลยนะครับก็คือไม่ overtrade ด้วยนะครับเขาจะใช้แค่ 0.1 หลอต ในการทำกำไรต่อวันวันละ 1% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีการ overtrade เพราะฉะนั้นพอร์ตเราก็จะปลอดภัยถูกไหมครับเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับจะทำกำไรได้ประมาณ20วันนะครับเพราะว่าตลาด Forex เนี่ยนะครับเสาร์อาทิตย์จะไม่เปิด นะครับก็จะเปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็ทำกำไร20วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ20วันเนี่ย ทำให้ตกวันหนึ่งก็คือประมาณวันละ 1,000 บาท นะครับเดือนหนึ่งเราก็จะได้ 20,000 บาทเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทำกำไร 1% เนี่ยนะครับผ่านไป5เดือนเดือนละ 20,000 คุณก็จะได้กำไรมา 100,000 ถูกต้องไหมครับ รวมกับเงินต้นที่คุณลงทุนไว้ 100,000 ก็จะกลายเป็น 200,000 บาทเพราะฉะนั้น5เดือน คุณได้ 100% ละ โอเคไหมนะครับได้ 100% ละทีนี้พอร์ตคุณก็จะใหญ่ขึ้น พอร์ตคุณกลายเป็น 200,000 ครับเดือนที่5นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำแบบเสถียรทำแบบมีวินัยครับ 1% เหมือนเดิมแต่เราก็เพิ่มจำนวนหลอตของเราเพิ่มขึ้นไปจาก 0.1 หลอตในการออกออเดอร์กลายเป็น 0.2 นะครับเพื่อเน้นความปลอดภัยของเงินต้นเราเพิ่มขึ้นแบบนี้เรื่อยๆนะครับเน้นความปลอดภัยเน้นวินัยในการทำกำไรจริงๆเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดือนที่10เห็นไหมครับเดือนที่10 6ถึง10นะครับ คุณก็จะทำกำไรเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเช่นเดิมจากเมื่อกี้ วันละพันเห็นไหมครับ พอพอร์ตเราใหญ่ขึ้นเราก็กลายเป็น 2,000 เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ 40,000 จากเมื่อกี้เฉลี่ยเดือนละ 20,000 ไหมครับเมื่อ5เดือนที่ผ่านมา แต่วันนี้พอร์ตเราใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย5เดือนผ่านไปอีกเช่นเดิมครับคุณก็จะได้มาอีก 200,000 บาท นะครับกลายเป็นรวมเงินต้นคุณก็อีก 400,000 บาทนะครับกลายเป็น 400,000 ละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวอย่างเงินต้น 100,000 ทำกำไรไปเรื่อยๆ 1% ต่อวันนะครับ เงินเราจะเติบโตเป็น2เท่าทุกๆ5เดือน แล้วเราก็จะเพิ่มขนาดของ lot size เนี่ย เป็น2เท่าทุกๆ5เดือนเช่นกันเพื่อความปลอดภัยโดยไม่ต้องถอนออกเลยอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเราไม่ถอนออกเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นคุณมาดูนะครับ 5 เดือนเงินเราจะโตเป็น 200,000 บาท นะครับ10 เดือนเงินเราจะกลายเป็น 400,000 บาทเห็นไหมครับจาก 100,000 นะครับผ่านไป10 เดือนกลายเป็น 400,000 สุดยอดไหมนะครับผ่านไป20 เดือนครับ 1.8 นะครับก็คือ1ปีกว่าๆเอง1ปี8เดือน 100,000 กลายเป็น 1,600,000 20 เดือนเองนะครับรอไหวไหมนะครับ40 เดือนนะครับก็คือประมาณ3ปี จาก 100,000 กลายเป็น 25 ล้าน สุดยอดไหมนะครับ แล้วก็ 50 เดือนครับ จาก 100,000 กลายเป็น100 ล้าน 4 ปีเองนะครับ ผมว่าโอ้โหผ่อนรถหมด เราก็รถเราก็เสื่อมไปด้วยถูกไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยโอ้โหถ้าเราทนรอไหวนะ ผมว่ามันสุดยอดเลยจริงๆ นี่คือมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ แล้วถ้าเป็น 60 เดือนล่ะ 5 ปี จาก 100,000 บาทกลายเป็น 409 ล้านอ่ะ โอ้โห มันสุดยอดจริงเลยนะครับ 85 เดือนครับ 7.1 ปีที่เราคำนวณมานะครับ ก็เป็นเงิน 13,107 ล้านนะครับ นี่คือเงินแสนเดียวเองนะ ผ่านไป 7 ปีนะครับ แล้วถ้า 120 เดือนเราอ่ะ 10 ปีแล้วครับ โอ้โห โอ้แม่เจ้านะครับ จาก 100,000 กลายเป็น 1,600 ล้านอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ 1,600 ล้านสิ 1,600,000 ล้านล้าน โอ้โห คิดตัวเลขไม่ถูกเลย 10 ปีอ่ะ โอ้โห ใช้กันไม่หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ผมเอามาให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการเงินของเรา เพราะผมเชื่อทุกคนก็อยากมีเวลาเป็นของตัวเอง อยากมีอิสรภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราบริหารจัดการเป็นแล้วรู้ที่ที่ลงทุนที่ปลอดภัยนะครับ ก็จงบริหารเงินของเราให้ดีๆนะครับ ตลาด Forex นะครับ เตือนนิดหนึ่งนะครับว่าในการลงทุนในตลาดนี้ไม่ใช่การฝากเงิน และมีความเสี่ยงของการลงทุนอยู่ ผู้ลงทุนอาจจะได้รับเงินลงทุนคืนมากกว่าหรือน้อยกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกก็ได้นะครับ มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์การลงทุนของตน และผู้ลงทุนยอมรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการลงทุนดังกล่าวได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เตือนสตินะครับให้กับทุกคนนะครับ อย่าลงทุนด้วยความโลภ แต่จงลงทุนด้วยความรู้และความเข้าใจนะครับ แล้วก็บริหารจัดการเงินเราให้ดี ผมเชื่อทุกคนก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เช่นกันนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็บริหารจัดการเงินให้ดีๆ แล้วเราไปฉลองความสำเร็จร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ